ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาโหลดราแบคเทคใส่ซองย่อยกันครับ เราจะชั่งราแบคเทค สองจุดห้ากรัมนะ จะแบ่งราแบคเทคเป็นถุงย่อยๆแบบนี้ครับ ชั่งราแบคเทคลงไป สองจุดห้ากรัมนะ อ่า ได้แล้ว ราแบคเทค เราก็จะใส่ถุงลงไป แบบนี้ครับ จะดูฟุ้งๆนิดนึง ก็จะได้ราแบคเทคประมาณนี้ครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สมราแบคเทคกันนะ